เราก็ดูใน Google Map เลยนะคะ อย่างอันนี้เขาก็จะบอกว่าเราอ่ะจะต้องไปที่ชานชาลาอะไรนะ เขาก็จะเขียนว่าชานชาลาที่หนึ่งเนี่ย พอเราขึ้นไปแล้วนะ เราก็จะไปลงที่สถานีซากาเอะนะ เพื่อต่อรถไฟ คนเยอะมากทุกคน คนเป็นไงบ้างคะ
คนเยอะมากเลยอ่ะ
แน่นเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาต่อรถที่ซากาเอะเนาะ เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปขึ้นที่ชานชาลาสามตรงนี้นะ เดินมาถึงชานชาลาสามแล้วนะคะ ก็คือเดินต้องเดินลงไปด้านล่าง ชานชาลาจะอยู่ด้านล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีจินกูนิชินะคะ ซึ่งถ้าใครจะงงชื่อให้จำเป็นสัญลักษณ์เขาจะมี M แบบเป็นต้นชื่อสายนะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข อย่างสถานีที่เราจะไปลงก็คือ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ถ้าจำเป็นตัวภาษาอังกฤษและตัวเลขจะง่ายกว่าเนาะพอถึงสถานี เอ็ม ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ก็เดินเลียบถนนไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะถึงศาลเจ้า วิธีใช้ตั๋วนะคะ เราก็สอดที่ช่อง แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาหยิบเก็บด้วย ใครจะออกใกล้สุดนะ ให้ออกทางออกสองนะคะ เดินมานะจะเจอทางเข้ามีเสาโทริอิอยู่ แต่ว่าอันนี้เข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าประตูถัดไปนะคะ อ่ะ โอเค พอเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ ก็บอกให้เลี้ยวซ้ายที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ประมาณนี้นะ คุณแม่คะ เวลาเข้าศาลเจ้าต้องยังไงคะ
อะไรคะ คำนับ เห็นเสาอะไรโยอิเหรอ
เสาโทโรอิ
คำนับใช่ไหม
ค่ะ
มีผล
อ่ะ ครั้งเดียว แล้วเวลาเดินต้องเดินยังไงเอ่ย
เดินซ้ายขวาเพราะตรงกลางเทพจะเดิน
ใช่ ทางเทพ สำหรับวิธีชำระล้างร่างกายและจิตใจให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้มือขวาจับกระบวยตักน้ำมา ล้างมือซ้ายนะคะ ใช้มือซ้ายล้างมือขวา แล้วก็ใช้มือขวาล้างปาก แล้วก็จับด้ามแบบนี้ ก็ล้างด้าม แล้วก็วางลงที่เดิมนะคะ แค่นี้เอง คุณแม่ค่ะศาลเจ้าแห่งเนี้ยถือว่าเป็นศาลเจ้าที่ได้รับความนิยมเป็นต้นๆของนาโกย่าเลย ที่คนมาเคารพเพราะว่าเห็นไหมคะคนเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะมากเนาะและที่เนี่ยเป็นที่สถิตของเทพีแห่งดวงอาทิตย์ ที่เรามาขอพรนอกจากนั้นนะคะที่เนี่ยยังเป็นที่เก็บดาบศักดิ์สิทธิ์คุซานางินะคะที่เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์อยู่
เห็นแล้วตรงที่เราไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี้
ก็คือ ใช่ใช่ใกล้ๆที่เราไปเข้าห้องน้ำก็คือจะเป็นที่เก็บดาบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
อ๋อ
มีวัตถุโบราณสำคัญต่างๆของที่นี่เก็บไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นนะคะที่เนี่ย มีร้านราเมงชื่อดัง อยู่ร้านหนึ่งแต่ว่ามันเป็นแบบซุปน้ำเค็มอ่ะแนทก็เลยไม่ชอบซุปแนวเนี้ย ก็เลยไม่ได้ทานนะก็คือจะอยู่ในบริเวณศาลเจ้า คุณแม่ออกจากศาลเจ้าต้องทำไงคะ
เอ๊ะ เขานับสิจ๊ะ
อ่าไหน